ฮัลโหลมาแล้วทุกคนวันนี้นะก็คิดเมนูไว้แล้วตั้งแต่เมื่อคืนเดี๋ยวจะโชว์ฝีมือ
แล้วก็น้ำปลาร้าแม่อีพิมเนาะเหมือนเดิม ผงนัว สักนิด ไม่เอาเยอะแล้ว
ก็เรียกว่าเมนูอะไรดีอะก็แบบยำขนมจีนมีหมึกกรอบหมึกกล้วยแล้วก็ปลาเนาะก็ซื้อมาจากเอ หมูกระทะที่เขาชั่งกิโลขายอะ ก็ไปซื้อมาชั่งมาอะไรเงี้ยไม่ได้ไปตลาดเนาะแล้วก็มีไก่ทอดมาเป็นท็อปปิ้งนะจริงๆอยากได้หนังไก่แต่ว่าหนังไก่ไม่ทอดสักทีก็ไม่รอแล้วหิวเนาะแล้วก็มีผักโอเคกินกันเลยอ๋อแล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนิดนึง กรอบ วันนี้ทำไม่เผ็ดมากโอเคหน่อย เผ็ดไปไม่ไหวอะกินไม่ไหวอะ อืม อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย เพิ่งรู้ว่าตัวเองทำ ทำอาหารอร่อยอ่ะอืม อืม อร่อย ไม่รู้จะอิ่มหรือเปล่าเหมือนครั้งที่แล้ว ถ้าไม่อิ่มก็เดี๋ยวมีขนมจีนที่ยังเหลืออยู่เนาะกินอาจจะกินกับน้ำปลาอะไรเงี้ย ก็น่าจะอิ่ม อันนี้ดูแล้วอาจจะไม่อิ่มเท่าไหร่ คือน้ำจิ้มอ่ะเหลือตั้งแต่ไหว้ไหว้ตรุษจีนอะเนาะก็มีน้ำจิ้ม น้ำพริกเกลือซีฟู้ดอะไรเงี้ยแม่ทำอะไรเงี้ย ก็เก็บไว้แล้วก็เอามากินต่อได้ นอนคิดทั้งคืนเลยนะว่าจะทำอะไรเนี่ย เนี่ยก็ได้เมนูนี้มาเนี่ยแหละ อืม นี่ น้ำจิ้มซีฟู้ดก็ อืมอร่อย อืมกระเด็น ก็ตรุษจีนผ่านไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวมันก็จะวันวาเลนไทน์แล้วเนาะ วาเลนไทน์กินอะไรดีอ่ะ อืมคิดไม่ออกเลย อืม ใครคิดออกช่วยเม้นต์มาทีสิ ให้วาเลนไทน์กินอะไรดี อะไรก็ได้ ที่ไม่ใช่หมู ไม่ใช่เนื้อ ไม่ใช่ของแปลกๆอะเนาะ ทำช่องกินแต่ว่าเลือกกินนะ ไม่กินหมูไม่กินเนื้อ เดี๋ยวถ้าเลิกกินเนื้อสัตว์ก็ไม่ทำเลิกทำช่องละ อืม หมึกกรอบ อืม อืม อร่อย เลยไก่ผัก ขนมจีนเหลือแต่น้ำจิ้มเดี๋ยวเก็บไว้กินต่อน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ ก็ง่ายๆลองไปทำกันดูนะแล้วก็ วาเลนไทน์นี้เดี๋ยวคิดก่อนว่าจะกินอะไรนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยนะจ๊ะ